หน้าหลานฟง ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เจ้าทำลงไป ทำไมมันถึงเจ็บขนาดนี้กันนะ บ้าชะมัด หากข้าไม่สามารถปลุกวิญญาณยุทธได้ ข้าก็จะถูกกลั่นแกล้งต่อไป ข้ายอมเกิดใหม่อีกครั้งยังดีกว่าทนรับความอัปยศแบบนี้ ตอนนี้ได้ผลไหมนะ นั่นคือวิญญาณยุทธของข้าใช่ไหม วิญญาณหนังสือสวรรค์ วิญญาณแห่งสวรรค์ จากนี้ไปข้าจะเรียกเจ้าว่าวิญญาณแห่งสวรรค์
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ